ป้าก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ไหมไปทั้งหมดสองม้วนกับอีกนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยเนี่ยสีเทาอ่อนๆสองแถวเนี้ยนะคะ คือไหมที่เพิ่มขึ้นมานะ จากตรงเนี้ยขึ้นไปเนี่ยได้สอง สอง กลุ่มใช้ไปสองกลุ่ม ป้าก็เลยคิดว่าถ้าจะให้สองกลุ่มพอดีนะ ก็เอาตรงเนี้ยออกไปแถวนึง แล้วเอาแถวนึงที่เอาออกไปมาใส่ตรงปลายซะ ก็จะพอดีสำหรับคนที่แบบไม่อยากสั่งไหมเยอะเนาะ แต่ของป้าก็มีไหมเนี่ยมีไหมเศษอยู่ก็เลยเอามาใส่ มันจะสีต่างกันนิดนึง ตอนแรกว่าจะเอาสีขาวทำเป็นขอบ แต่ว่าคิดมาอีกทีคือตั้งใจจะให้เป็นหมวกแบบเรียบๆแบบผู้ชายผู้ชายไง แบบส่วนใหญ่ป้าจะทำแต่หมวกผู้หญิง หวานแหววมีดอกมงดอกไม้ติดอันนั้นติดอันนี้ไง คราวนี้ก็เลยตั้งใจจะให้เป็นแบบเรียบๆเผื่อมือใหม่ที่มาหัดถักหมวกมันต้องมีแรงบันดาลใจนะ แบบว่าผู้สาวก็อยากถักให้ผู้บ่าวอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ต้องมีแรงบันดาลใจนะ คนเรามันถึงจะทำอะไรสำเร็จใช่ไหม ถ้าเป็นคุณแม่ก็อยากถักให้ลูกชายอะไรเงี้ย สี่ห้าขวบก็จะ หมวกเด็กอะ ถ้าเด็กแบบปหนึ่งปสองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะใส่ขนาด free size นี่แหละ แล้วหมวกลายเนี้ยพอพอวางไว้เฉยมันจะย่นเข้านะคะ มันจะย่นเข้านิดนึง แต่ลายเนี้ยไม่ได้ย่นเท่านี่นี่นี่ ถ้าอยากให้ย่นเข้าใช้ลายนี้นะคะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง อันนี้ยังย่นเข้าบ้างแต่ว่านิดหน่อยนะ เวลาวางเฉยๆเนี่ยก็จะความกว้างประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ แต่ก็สามารถยืดออกได้เนี่ย ถ้ายืดออกก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วประมาณนี้แหละ ก็เท่ากับตอนที่เรากะประมาณไว้ทีแรกนะคะ ก็หมายความว่าถ้าใครที่อยากได้ใหญ่กว่านี้ สัก สองสาม เซนอะไรไม่เยอะ สอง เซนอย่างเงี้ย ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ข้างละเซนก็เพิ่มไปอีกหลักหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่เราวัดกันก็คือหลักหนึ่งเท่ากับสองเซนนะ หลักหนึ่งที่เพิ่มตรงนี้ของเราขึ้นต้น ยี่สิบห้า หลักใช่ไหม หลักหนึ่งอ่ะมันจะเท่ากับสี่หลัก สี่หลักของความกว้างของเรานะ พอมาวัดดูแล้วมันเท่ากับสองเซนนะคะ เนี่ย จากตรงนี้มานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงตรงเนี้ย เนี่ยประมาณสองเซนเกือบสองเซนโดยประมาณนะคะ เราก็เอาไปวัดเอา ว่าเราอยากเพิ่มเท่าไหร่หรืออยากลดเท่าไหร่ก็ลดหลักไป ถ้าลดหลักไปหลักนึงมันก็จะหายไปสองเซน ถ้าเพิ่มขึ้นหลักนึงมันก็จะหาย มันก็จะเพิ่มขึ้นมาสองเซนประมาณนี้นะคะ ก็นี่แหละตั้งใจให้เป็นหมวกผู้ชายผู้ชายแบบเรียบร้อยเรียบร้อย ก็ดูดูเรียบร้อยอยู่นะ อาจจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่เนาะสำหรับคนที่ชอบสีสีสันสันหวานแหวว <laughs> ส่วนใหญ่ป้าก็จะถักแต่ประเภทสีๆเนาะ แต่อันนี้แบบเรียบๆ เผื่อถักให้พ่อ ถักให้ผู้เฒ่าอะ สีแบบผู้ชายผู้ชาย ถักให้พ่อใส่ เสียดายพ่อเสียแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ หมวก อะไรล่ะ หมวกแบบสวมนะคะ แบบสวมยืดได้นิดหน่อยสำหรับผู้ชายนะคะ